สวย scatter 3ตัวอุ้ยทุกคน scatter เกมนี้ scatter มันต้อง4ตัวนะทุกคน ชึบชึบชึบโอ้โหไม่มาว่ะ10มา ไปวาย3ตัวนะคะว่ายังไง scatter จะมาให้หรือเปล่า ปึ๊บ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 โอ้โห scatter แม่งไม่มาว่ะทุกคนอ่ะยังมีให้ลุ้นอีกนานเพื่อน ว่ายังไง โอ้โหอ่ะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะเราก็เปิดมาที่เกมภูติจิ๋วนะคะในค่าย PG กันนั่นเองนะคะเพื่อนนะก็วันนี้นะคะเราเนี่ยเอาทุนมาที่500 บาทเท่านั้นนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าทุน500ของเราเนี่ยจะสามารถทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะทุกคนนะมาขอเปิดไปที่เบ็ด20 บาทนะคะหมุนอัตโนมัติไป30 รอบก็แล้วกันนะเพื่อนนะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะทุกคน วันนี้เราจะได้กำไรจากเกมภูติจิ๋วกันหรือเปล่านะเพื่อนนะโอ้โหเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะคะ6 โมงกว่าๆนะคะทุกคน <coughs> ทำไมมัน เงียบกริบขนาดนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆที่แบบดูรีวิวนานแล้วแบบเกิดอยากจะเล่นขึ้นมาจริงๆนะคะก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปกันได้เลยเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเพื่อนๆก็สามารถกดคลิกเข้าไปสมัคร user นะคะ กดคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะเพื่อนสมัคร user ฟรีนะคะไม่ต้องฝากก่อนก็ได้นะคะทุกคนนะจะไปสมัครไว้แล้วก็ค่อยไปฝากเล่นทีหลังก็ได้นะเพื่อนนะ เกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราแนะนำเลยนะทุกคนภูติจิ๋วนะคะเล่นง่ายมากและดูเข้าไม่หยุดเลยนะคะ คือแล้วถ้าเข้า free spin เกมนี้นะคะบอกเลยว่าสุดแต่ว่าแต่ข้างนอกก็โอเคเหมือนกันนะเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีก็ได้นะทุกคนถ้ามันไหลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพื่อน10มาลูกมา10มา ตัวเคแถวแรกโอ้โห ชึบ ว่ายังไงโอ้โห สวย scatter 3ตัวอุ้ยทุกคน scatter เกมนี้ scatter มันต้อง4ตัวนะทุกคน ชึบชึบชึบโอ้โหไม่มาว่ะ10มา ไปวาย3ตัวนะคะว่ายังไง scatter จะมาให้หรือเปล่า ปึ๊บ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 โอ้โห scatter แม่งไม่มาว่ะทุกคนอ่ะยังมีให้ลุ้นอีกนะเพื่อน ว่ายังไง โอ้โหอ่ะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะทุกคน ไม่มานะเพื่อนได้มา188บาทนะคะทุกคนนะ อ่ะตัวเจมาลูกปุ๊บ scatter 2ตัว อาจจะเข้ารอบนี้ก็ได้เพื่อนๆสวย61บาท ว่ายังไงโอ้โหได้มา71บาทนะคะทุกคน เฮ้ยตัวเจสวย อุ้ย scatter 3ตัวอีกแล้วเพื่อน scatter มา3ตัวอีกแล้ว เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า โอ้โห มา bet 40บาทนะทุกคน bet 40 10มาลูก10มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ120บาท มาอีกดี32บาทนะคะ โอ้โหมาไม่หยุด ปึ๊บ อย่างนั้นแหละวายมา2ตัวรอบนี้วายยังไงมา3ตัวนะเพื่อน โอ้โหถ้ามันไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรนะขอแค่แบบแตกอยู่ข้างนอกร้านเพื่อนเราได้กำไรครึ่งหนึ่งของทุนก็ยังดีนะทุกคน เพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะฝากคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อนฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะเราอ่านทุกเมนต์เลยนะเพื่อนนะ อ่ะโอ้โห ได้มา436บาทนะเพื่อน ตอนนี้นี่ก็คือได้กำไรมาเกือบพันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอปั่นอีกสักนิดนึงให้ได้กำไรสัก1,000ไป ไป โอเคนะคะตอนนี้เราก็ได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะพอแค่นี้นะคะจะเลิกเล่นก็แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆนะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย